ค้านะครับบริเวณด้านหน้าเคาน์เตอร์นะครับ
เย้สวัสดีทุกคนนะครับที่ดูอยู่ในตอนนี้ครับ นี่คือรายการ
มาอย่างเฮีย
เฮียนะครับตอนนี้เราเป็น EP แรกนะครับแนะนำตัวก่อนผม
สำหรับร่วมงานกิจกรรมกับ GSL นะครับ
ดีเจเฮียด๋อยนะครับจาก 77 Heaven ครับ
มี 2 ช่องทางนะครับ ตอนนี้ก็ในส่วนที่
ซิสเตอร์ค่ะ จาก 77 Heaven
จุดลงทะเบียนที่เห็นเข้าคิวกันเยอะๆนั่นคือลงทะเบียน
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่บรรยากาศของงาน GSL นะครับเป็นงานเกมที่ใหญ่ที่สุดนะฮะของประเทศไทยแล้วก็
นะครับ แล้วก็ ลงทะเบียนที่เป็น QR code นะครับ
มาดูกันนะครับว่าในเครือ garena นะครับของเราเนี่ย
ลงทะเบียนแล้วได้อะไรบ้างก็จะได้เป็น card นะครับ mission card นี้จะนำไป
ก็น้องๆหลายๆคนเนี่ยรู้จักพอยแบงค์ รู้จักบอล อ่ะ
ฟีฟ่า
เล่นเกม
ฟีฟ่า
ฟีฟ่าเออ
ต่างๆตามโซนต่างๆ เพื่อสะสมคะแนนนะครับ
รู้ดีนี่แสดงว่าเป็นแอลแอลผู้ชายเกมฟีฟ่า
ให้เต็มร้อยเลยนะครับให้ครบทุกเกมกิจกรรมนะครับ
ฉันดูตลอดฉันเตะฉันฉันตีตลอด
เสร็จแล้ว
ตีการ์ดตลอด
ตอนเรากลับบ้านนะครับเดินออกทาง
ดูเขาเตะบอล
ดูนักบอล
ฮอ 102 จะเป็นจุด redeem รับของที่ระลึกนะครับก็เอาการ์ดนี้นะครับไปแลกรับของที่ระลึกจาก garena
ตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่อยู่ข้างหน้างาน GSL 2016 นะครับจัดขึ้นที่ ไบเทคบางนาครับแต่จะบอกว่า
ซึ่งเราจัดทำเป็นพิเศษ
หลาย ๆคนที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยนี่คือคนที่ยังไม่ได้เข้างาน
นะครับเฉพาะกิจเฉพาะงานนี้เท่านั้นเลยนะครับ เป็นเสื้อ Evolution นะครับ
นี่คือบรรยากาศหน้างานเลยนะ
หน้า
ให้
วุ่นวายมาก
งาน
ฟรีหนึ่งตัวนะครับเป็นเสื้อเรืองแสงจัดทำพิเศษให้
จริงๆแล้วเนี่ยข้างๆเนี่ยมีอีกประมาณแบบหลายๆพันคนครับ แต่ถ้าอยากจะเห็นบรรยากาศงานตั้งแต่เริ่มต้นจริงๆไม่เอาไม่ไหว
นะครับจะมี character ของแต่ละเกมของ Garena นะครับ Evolution ในคอนเซ็ปต์ของปีนี้ของเรานะครับ
เพราะว่า ถ้าไม่ได้ฝ่าแบบฝูงชนรถรถที่อยู่ข้างหน้ามาผมว่ามีตายเหมือนกัน
แต่ท่านใดที่อยากจะร่วมงานโดยไม่อยากจะเข้าคิวลงทะเบียนหรือ QR code
นี่คือแค่บรรยากาศงานด้านหน้าเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับแต่บูธแรกที่เราจะพาไปคือบูธ
อยากจะเข้าไปชมงานก่อน เชิญมาหน้าฮ 101 ได้เลยนะครับ
Talk Talk ครับ ว่าดีเจ talktalk เนี่ย
ไม่ต้องเข้าแถวนะครับเดินเข้าได้เลยนะครับ
ที่ standby อยู่ตรงนั้นน่ะมีใครบ้าง นะโอเคไหม
โอเค
สามารถเข้าไปชมงานเราไม่มีเก็บบัตรแต่อย่างใดนะครับไปชมนะครับตามโซนต่างๆได้เลยนะครับ
นี่คือแค่สองคน สองคน เดี๋ยวดูข้างใน เย้ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Talk Talk ครับ เดี๋ยวก่อนนะเนี่ย
talktalk เลยเนี่ยอลังการมาก
นี่ สัญลักษณ์อันนี้ผมว่าหลาย ๆ คนนะครับที่ดู Talk Talk เนี่ยจะรู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเสียตังค์เฮ้ย
ไม่ใช่
ไป
VIP
VIP
ซึ่ง VIP จะได้อะไรบ้าง
โอเค VIP VIP ได้ Facebook Line Hi5 ICQ
ที่สำคัญที่สุดได้เรือนล่าง
ได้ โอ้ได้ได้หมายเลขทะเบียนบ้านเวลาคุย เฮ้ย เวลาใครที่อยากคุยกับเราอยากสนิทกับเราอ่ะ ที่บอกว่าให้กด V ไม่ใช่มึงพิมพ์ตัว V นะ ถ้าต้องพิมพ์ตัว V นี่โดนโดนโดนตบเลยนะแต่ถ้า
ต้องกดจริง ๆ นะต้องกดจริงๆ
ต้องกดจริงๆเออ2,500 เชล
ใช่ถูกต้อง
นะครับ แล้วคุณก็จะได้เจอกับดีเจนะฮะในคนที่คุณชื่นชอบ
จริง ๆอ่ะใน talktalk อ่ะไม่ได้มีแค่เราสองคนนะ เราสองคนคือติ่ง
อ่าแต่งน้องท็อก
ติ่ง talktalk เราเราคือติ่ง
อ่า
แต่จริง ๆ แล้วเขามีดีเจดัง ๆมากมายเลยนะ
นี่เดี๋ยวเรา มีหลายคน
แต่ก่อนจะไปพบดีเจเราพบกับผู้บริหารก่อน
เราเจอผู้บริหารก่อนว่าอะไรคนเนี้ย
ผู้บริหารก่อน เรียนเชิญพี่เอ๋ค่ะพี่เอ๋อยู่ไหนเอ่ยคุก
ดูฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ย
คุกเข่าก่อน
อันเนี้ยต้อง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 เลียแป๊บ อันนี้อันนี้ต้องเลีย อันนี้ต้องเลียแป๊บ เป็นลูกพี่ของเรานะครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวขนหน้าแข้งพี่หายหมดเอาไม่ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือจะถามอะไรบ้าง ยังไงบ้างนะ
แนะนำผู้บริหาร talktalk ของเรา
อ๋อนี้ก็เป็นดีเจ
ค่ะ
manager ของ Talk Talk นะคะ ก็จะมีหน้าที่ดูแลน้องๆดีเจของ Talk Talk ที่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 2,500 คนนะคะ
สองพันห้าร้อยคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
Oh my
เยอะมา
เยอะมาก
ก็แต่ละคนก็จะเป็นดาราเน็ตไอดอลบ้างแล้วเป็นเนี่ยอย่างงี้ทั้งหมดทั้งมวลดีเจสาวสวย อย่างน้องซิสเตอร์เนี่ยได้เพราะว่าอ๋อความแปลกค่ะ เอาไม่ใช่
อ่า อ่า
เออ
ขายหน้าตา
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็เป็นโปรแกรมที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมเนาะของเหล่าบรรดาเน็ตไอดอลแล้วก็เป็นศูนย์รวมความบันเทิงแห่งใหม่อ่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะได้แค่แบบโพสต์ไลค์คอมเมนต์อะไรเงี้ยแต่ว่า Talk Talk อ่ะสามารถที่จะชวนพวกเราอ่ะทำกิจกรรมต่างๆ ได้ในนี้เมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ย
ได้
นะคะ
ค่ะ น้องๆ คนไหนที่สนใจอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ขอบคุณพี่เอ๋มาก
ค่ะ
คุณพี่เอ๋ด้วยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะพบกับดีเจคนอื่น
เดี๋ยวผมไม่อยู่หนึ่งตัวครับเป็นน้องชายที่น่ารักอยู่หนึ่งคนนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับคงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะฮะจากสังกัด 90 ครับผม ชื่อว่า F F
นั่นไง มาก่อนเลย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
มาทางนี้ทางนี้
เดี๋ยว ซิปรูดหรือยังซิปรูดหรือยัง
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
ซิปรูดหรือยัง
ใหญ่ครับใหญ่
ยังไงเนี่ยเอฟ
นี่นี่คือดีเจคนแรกนะฮะที่เราสัมภาษณ์ก็คือน้องเอฟจาก 90 นะฮะ
ครับ
วันนี้มึงมาทำอะไรครับเอฟ
ไม่รู้ฮะ
คิดว่างาน GSL เนี่ย เรามาเนี่ยเราเป็น DJ F90 เนี่ยเราจะได้อะไรกลับบ้าน
ไม่ได้เลยเลยครับเหลือเงินในบัญชีสามร้อยเลยเลย
สาวๆคิดว่ามีไหมงานเนี้ย
โอ้ก็เล็งไว้หลายคนอยู่นะ
มึงเป็นเกย์ไหมเหรอ
ไม่เป็น
เอออะไร
โอ้ถ้าเดินไปหาพิตตี้เนี่ยก็จะบอกเขาว่าพี่ครับสองหมื่นไปไหมครับ
เก็บตังค์มาทั้งเทอม
ไม่หมายถึงไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวด้วยกัน
ชวนไปกินข้าวมื้อละสองหมื่น
เอาเงินฟาดนะ เอาเงินฟาด
เออกินข้าวเสร็จปุ๊บก็ไปดูหนังต่อ
อ่า พอไปดูหนังเสร็จ
ไปห้อง
ไปห้องเลยเหรอ
ไปห้องห้องส่วนตัวให้เขาไปพักผ่อนแล้วเราก็กลับบ้าน
อ๋อโอเค เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวโอ้ยเหี้ยโคตรแมน
ได้เราไม่เกี่ยวเราคนดีเราคนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆดูเยอะ
วันนี้เอฟ
อย่าออกทะเล
ไม่มี
ไม่มีเนี่ยคิดเองอ่ะ
เอฟไม่ใช่คนอย่างนั้นเอฟไม่ใช่คนอย่างนั้น
คิดเองอ่ะ
ฉันคิดนะ ฉันคิดอ่ะ
เอฟเอฟไม่ใช่คนอย่างนั้นนี่วันนี้เอฟทำอะไรบ้าง วันนี้บนเวทีเห็นนักข่าวว่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดินแบบด้วย
เดินแบบคุณพระช่วย
เดินแบบ เอฟเดินแบบ
มีไซส์เหรอชุดอ่ะ
เดินเดินเดินไปถึงหน้ากล้อง มึงเดินไปถึงหน้ากล้องแล้วมึงม้วนกลับเออ
อ่ะไหนไหนซ้อมซ้อม
จ้าแล้วแม่งบอกแม่งไม่ได้เป็นเกย์ครับผม
มันเป็น character
เอาเป็น character
character
เดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันนะครับว่าน้องเอฟเนี่ยบนเวทีเขาจะมีโชว์อะไรแปลกๆบ้างนะผมว่าอันนี้ทีเด็ดเป็นทีเด็ดแน่นอนนี่คือดีเจคนแรกนะครับที่เรามาสัมภาษณ์ในมาอย่างเฮียเราครับโอเคนะขอบคุณน้องเอฟด้วยครับ
ขอบคุณน้องเอฟค่ะ
ว้ามาถึงตาเราสาวกันบ้างนะครับกับดีเจท้องท้องตอนนี้มีอยู่สองสังกัดนะครับ เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวก่อนว่าชื่ออะไรบ้างแต่ผมว่าหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วเขาชื่ออะไรบ้างนะฮะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนียค่ะ
ดีเจอะไรดีเจอะไร
ดีเจแคลิฟอร์เนียค่ะ
จากสังกัด
95 ค่ะ
เออ
เอออ่ะคนต่อไปคนต่อไป
ไอ้ยมึงอะชื่ออะไร
เอ้ยสุภาพสุภาพเออสุภาพหน่อย
ไอ้ยมึงมึงชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อของขวัญค่ะชัยนาทาวค่ะ
เออ
เนี่ยดูดู
ดีเจของขวัญ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
เนียค่ะ
ไอ้ยมึงอะชื่ออะไร เฮ้ยมึงดูมึงดูด้วย ดูด้วย อันนี้มาจากสังกัด 95 นะครับ แล้วก็ดีเจของขวัญนะครับจากชัยนาทาวน์ครับ
ชัยนาทาวน์ค่ะ
วันนี้น้องเนี่ยมีอะไรบ้างครับมีมาทำอะไรบ้าง
มาเดินดูงานเกมค่ะ
เดินดูงานเกม พี่ว่าเนี่ยเดินเฉยๆเนี่ยคนแม่งดูทั้งงานอยู่แล้วไง วันนี้มีเป้าหมายว่าเราจะเดินไปบูธเกมไหนเราจะทำอะไรบ้างมีเดินแบบบ้างวันเนี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรเลย เรามาเดินแจกความสดใสฟุ้งฟิ้งเฉยๆจริง
จริงๆกลับมากิน
ๆ แล้วเนี่ยเดินในหัวใจพี่มานานมากแล้วครับผม
โอ้ย
ค่ะ
สัมภาษณ์กันสองคนไหมสัมภาษณ์กันสอง
จับมือฮะ
ไปกันเถอะไปตีเราไปกันดีกว่า
คนไหม นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ เอาเราฝั่งเราบ้างของขวัญนี้มาทำอะไรคะ นอกจากมาเอาคืนเฮีย
อ่า
มาเดินหาผู้ชายค่ะ
ฮัลโหล
ชัดเจน
เฮ้ยตอบตอบตอบไปดีดิตอบไปดี
เพื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอบไปดี
มาเดินมาเดินงานเกมไง
เฮ้ย มาเดินงานเก็บตั้งตั้งใจมา มา มาเอาโค้ดอะไรไหม
มามาดูคนพี่บี มาดูเกมพีบี
อ๋อ
เล่นเหรอ เล่นพีบีด้วยเหรอ
เปล่าอ่ะ มันดูง่ายสุดแล้วอ่ะ มันแจก user ไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
แจก user แจก VP
แล้วเราเรามาซื้อโค้ดเกมมา
ไม่เล่นเกม
ไม่เล่นอะไรสักอย่างนะครับผม เนี่ยเนี่ยเขาชอบเกาหลี ชอบเกาหลี
อ๋อเหรอเอา cover เหรอ cover เหรอ
ใช่ cover cover ชอบเกาหลี
ไหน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  cover เอ้ยเราไม่ต้อง cover ให้ cover มาร้องเพลงงานกีฬาสี
ชอบเพลงกีฬาสีเพลงอะไร
เก่งกระเด้ง
อ่า
เพลง
เก๋เอง
ร้องได้ปะอันนี้อาจจะเป็นยุคยุคโอสคูลหน่อย ร้องได้ เดี๋ยวเราเต้นพร้อมกัน หนึ่ง สองสามเก่งกันได้ร้องไงวะไอ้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 
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย เราทำอะไรกันน่ะ
น้องเนียทำดีแล้วครับ เฮ้ย ได้อะไรเมื่อกี้
ทำไมไม่ส่งมาตรฐานวะ
น้องเนียทำดีแล้ว เต้นดีมาก นี่นี่ขนาดยืนเฉยๆเนี่ยยังยังดีเลย
ต้องใส่สุดต้องใส่สุด
จับมืออีกที เออ
มาได้เลยนะคะ ที่นี่ค่ะเราก็มี
เดี๋ยวไปก่อน และนี่คือน้องเนียนะครับดีเจแคลิฟอร์เนียนะฮะจากสังกัด 95 ครับผม
แล้วก็ดีเจของขวัญค่ะ จากไชน่าทาวน์ค่ะ
โอเค ขอบคุณน้องสองคนมากนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูในงานต่อไปนะว่า ในบูธ talktalk ของเรานะครับ มีดีเจสังกัดไหนคนไหนบ้างนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่ในเก้าอี้นั่งของ VIP นะครับในงาน talktalk ครับ จริงๆ แล้วเนี่ยการกด VIP อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นครับ เราจะต้องมีความเป็นพิเศษ อย่างเงี้ยผมเป็น VIP ของ DJ Sister
เซตเตอร์ค่ะ ต้องยอม
ผม ผมก็ต้องได้ได้นั่งเก้าอี้แบบนี้ แต่ถ้า DJ Sister อ่า สมมติว่าดี DJ Sister เป็น VIP ผม โอ้ความเป็น VIP แม่งไม่มีเลย
VIP
อ่าลองลองกลับกันเป็น VIP อันเนี้ยเราเป็น VIP เราก็ได้ได้นั่งแบบดีๆ พอสมมติ user กด VIP ปุ้ง เป็นดีเจ talktalk นะครับผมบอกเลยว่าการที่มีคนกด VIP นะฮะ เราจะต้องนะฮะหน้าที่ของดีเจคือเราจะต้องดูแล user เราต้องดูแล VIP VIP อยากได้ไฮไฟเราต้องให้
ถ้า VIP อยากได้เรือนร่างก็ต้องยอมด้วย
กด V ผมเลยครับ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงๆอะเราอะอยากให้เรือนร่างเรากับเขาไง
อ่าแต่เขาเอาไหม
อ่า ไม่เอาก็พามาดูเก้าอี้ VIP เฉยๆว่า เวลาที่แบบว่าดีจงดีเจเขาพา VIP คนสำคัญของเขามาถ่ายรูปเขาจะพามาถ่ายตรงนี้ แต่แค่นั้นเองไปเราไปลุยต่อครับ
อ่า
กับงาน
อ่า
GSL 2016 ครับผม
แย่
บอกแล้วนะครับมาอย่างเฮียของเรานะครับ จะต้องพามาแบบ exclusive แน่นอนนะครับตอนนี้
unseen สุด
ตอนนี้นะครับผมเอ่อเฮียด๋อยนะฮะกับพรีเซนเตอร์จาก 77 นะครับผมบอกอยากบอกว่าด้วยความที่เราเป็นดีเจ talktalk ครับเราไม่เคยรู้ครับผมว่าน้องๆนะที่เป็นเกมเมอร์เนี่ยลำบากขนาดไหนนะฮะกว่าจะ
ๆ กว่าจะได้โค้ดเออ
ซื้อปืน ซื้อปืนมันเล่นกันได้ในเกม เราเกรียนเฉยๆไม่ได้ครับเราต้องมีเกรียนอย่างสาระนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างหลังนะครับ
ดอยสุดยอดเลยเอาไหม เอาไหม
ฮะ
ต่อกับเขาบ้างไหม
กูใช้ปืนธรรมดาได้ครับผม
ปืนรัฐบาลน่ะเหรอ
ใช้ปืนรัฐบาลได้ครับ
แน่ใจนะ
ล่าสุดเติมเงินไปสองพันกว่าบาทพีบี
อย่าบอกว่าเทพเทพแอร์เพลย์ไม่เอานะ
กูโดนมีดแทงตายตลอด ไม่ได้มีประโยชน์เลย
สุดยอดเลย
นะฮะ
เดี๋ยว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 เรามาดูเดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดู เนี่ยมันมีปืน คือเราอะมีปืนใหม่ ใครที่จอง AirPay ไว้อะก็จะมีปืนอยู่หลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปถามว่าเวลาที่เรามาซื้อปืนเนี่ยเราอยากได้ปืนอะไรกันบ้างในในงานนี้นะครับไป
โบก โบก เดี๋ยวโบกก่อนโบก
เราเข้าไปข้างในดีกว่าไปขออนุญาตเข้าไปข้างใน
ดูเลย บรรยากาศ หางแถว ไม่น่าเชื่อ บอกเลยไม่น่าเชื่อ
เยอะ เยอะมากอะ บอกเลยว่าแบบน้องๆเกมเมอร์นะครับเกมเมอร์แบบเหนียวแน่นจริงๆนะกับเกม PB ตอนนี้จริงๆอะมีปืนจำหน่ายอยู่ประมาณ 4-5กระบอกแต่ผมจำไม่ได้ว่าอะไรบ้าง แต่ตอนนี้นี่คือทั้งหมด ที่ต่อแถวซื้อปืนอยู่
โบกมือหน่อยแล้วรอคอยความหวังแล้วชาวพีบีแล้วเอ
บอกมือหน่อยบอกมือหน่อยฮะ บอกมือหน่อยฮะ เย้
อดอยดอยมึงดูไว้ดูไว้นี่
สู้
อันนี้คือเฮียดอยนะเวลาเวลาเข้าแคร์แล้วยิงมาเลยนะ
สู้ ถ้า
ยิงมาเลย
ถ้าไม่ไหว K1 เท่านั้น <laughs> โอเคไปแล้วเจอกันแล้วน้องพีบีฮะ ตอนนี้เราอยู่หน้าบูธเนี่ยฮะหน้าบูธของน้องๆเนี่ยที่ซื้อโค้ด PB ครับผม เมื่อกี้แถวที่เราเห็นเนี่ย มันจะม้วนออกมาอยู่ตรงนี้พอดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากว่าจะได้ปืนเนี่ยลำบากขนาดไหน แต่ถ้าได้ปืนมาความฟินมันจะเกิดขึ้นในเกม PB ครับผมอันนี้มาดูกัน
เมื่อกี้นะคะ เราเห็นหางแถวไปแล้ว หางแถวของผู้ที่จะต่อซื้อโครโค้ดโค้ดพีบีใช่ไหม
อ่า อ่าขอพีบี
นี่คือด้านหน้า
ข้างหน้าเนี่ยรวมๆกันเนี่ยสองสามร้อยคนอยู่แล้วแต่ข้างหลังพันกว่าคน
สุดยอด
อ้าว
สุดยอดไม่น่าเชื่อ
แต่ปีเนี้ยปีเนี้ยมีปืนมีปืนปืนหนึ่งที่ไม่ได้ขายไม่ได้เปิดให้จองก็คือปืน Barrett
เปิดอะไร บาเลตบาเลต
Barrett ไม่มี ปีเนี้ยผมแนะนำนะฮะใน PB เนี่ยมี T T2 T2 เป็นปืนกระบอกสีดำเนี่ยก็เรียกว่าความแรงนะฮะหรือการใช้งานเนี่ยคุณภาพใกล้เคียงกับ Barrett นะฮะ
อ๋
อ่า
อ
ผมว่าน้องๆเนี่ยมารอซื้อปืนกระบอกนี้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่มีเหมือนกัน เพราะเราไม่ได้ต่อแถว
ใช่ เราไม่ได้ต่อแถว
อ่า
ถ้าไม่ต่อแถวก็ไม่มีสิทธิ์นะคะ
นี่คือสองสามร้อยคนที่อยู่ข้างหลังนะครับกับบูธแอร์เพย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่อยๆว่ามีอะไรบ้างแล้วก็งานของเรานะครับในเวทีใหญ่นะครับของของกิจกรรม talktalk ในการเดินแบบของเซเลบทุกท่าน
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ของเน็ตไอดอลทุกท่าน ใกล้แล้วอีกประมาณ 50นาทีเท่านั้น เดี๋ยวเราไป standby หลังเวทีแล้วเราจะพาไปดูครับว่าเน็ตไอดอลของเราดีเจที่เราชื่นชอบ สังกัดที่เราชื่นชอบมีใครกันบ้างที่จะเดินแบบในวันนี้
ต้องต้อง
ไปหลังเวทีกัน ย่าตอนนี้เรากลับมาที่บูธ talktalk ครับผมกลับมาอย่างเฮียฮะตอนนี้เราได้ดีเจที่เป็นเพื่อนผมอีกหนึ่งคนนะครับดีเจปาทูนะครับ
พี่โทพี่โท พี่โท
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ตอนนี้เราอยู่กับดีเจปาทูครับผม
อ่า
แต่เมื่อเช้าเนี่ยเราเก็บภาพดีเจปาทูเป็นผู้หญิงไม่ทัน
ใช่ใช่ไม่ทันไม่ทันเรามา
แต่งตัวเป็นสาวๆไม่ทัน
ไม่ได้คุณหมดสิทธิ์ได้เห็นผมแน่นอนครับ
ไม่ทัน
เพราะว่าคุณไม่มีบุญครับผม
ถ้าอยากถ้าอยากเห็นอีก
อยากเห็นอีกก็ปีหน้าแล้วกันครับ
กดกดอะไรก็ไม่ได้
ปีนี้สิบทะลุ ปีหน้าสิบห้าทะลุครับถึงจะ
เย็ดมีเพิ่มมูลค่า
โอ้ ย โอ้ยทะลุทะลุนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบอกก่อนทำไมเหตุผลว่าเราต้องนั่งตรงนี้
ครับ อ่า
พี่ทูเป็น VIP sitter
เป็น VIP
VIP ครับ
อ๋อ ไม่นั่งตักไปเลยล่ะ
เฮ้ย
อะ
ผมเป็น VIP คุณ
ใช่ หนูต้องให้ VIP นั่งตรงนี้ และหนูประคบประหงม
อ๋อ
อ๋อ
เลียแข้งเลียขา
เฮ้ย
เอางี้ใครที่ชอบนะใครที่ชอบดีเจคนไหนนะครับ
อย่า บ้า
ก็ไปกด VIP กันนะครับวันนี้ใครที่ชื่นชอบดีเจปาทูครับ ไปกด VIP กันเยอะๆของขวัญไม่ต้องส่งปาทูไม่เอาปาทูเอาอ๋อโอเคโอเคโอเค
เอ่อ
เอาไหม
กดติดตาม Deejaymaxky กดติดตามดีเจซิสเตอร์ครับ แต่ส่วนผมช่างแม่ง
ไปกันหนึ่งเพลงมาอย่างเฮียครับบอกว่าหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงกีฬาสีปาทูอยากเต้นเพลงอะไร
อ่ะ
ไก่ย่างแล้วกันง่าย
ไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเอาลุกเลย
อ่ะ อ่ะลุก
เรามาดูครับดีเจปาทูเต้นไก่ย่างถูกเผานะครับ
พร้อม เลดพร้อม
ลองด้วย
สแตนพร้อม
พร้อม พร้อม ไปหนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบ
มาเสียบเออมันจะมาเสียบเออ
มันจะถูกไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เออ เออ
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
มิลานะอยู่ไหน
โอ้โห
ได้กันยัง
มันไม่เสียบซ้ายเสียบขวาเลย มันเสียบข้างหลัง เหลืองเลย
โอเค กดติดตามมาด้วยครับ นี่ดีเจปาทูนะฮะ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับในงาน GSL 2016 ครับ
ครับ
เดี๋ยวต่อเรื่องแน่นอนนะครับไปดูดีว่าดีเจคนต่อไปจะเป็นใคร
ฝากไว้ด้วยครับพวกเราดีเจ Talk Talk ครับผม เข้าไปดาวน์โหลดกันด้วยนะครับผม
ครับผมดาวน์โหลด talktalk
นะ w w w อ่า
อ่า
talk อ่าเอ่ออะไรนะ
talk talk
talktalk dot in dot ch
dot in
เอ
t h
อ
ch
เออ
เออ
โอ้ยเป็นดีเจจริงปะเนี่ย
ต่อไปด้วยกันเลยฮะ
โอ้ย ผมโหลดมาเป็นปีแล้วแล้วผมไม่เคยโหลดอีกเลยไง
โอเค ไว้เจอกันงาน GSL 2016 ครับผม
เจอกันครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวจี๊ดของดีเจเนี่ยที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีนะครับดูดู
สุดยอดเลย
user เนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะเจ้าของเสียงเพลงโดเรมอนที่อ่าโดนหมอนกลางลบได้นะฮะดีเจขวัญข้าวนะดีเจปลาจาก
เย
36 นะฮะเทพบาแลนด์
้
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
มีอะไรจะบอก user ที่มาในงาน GSL 2016ไหมฮะ
กด VIP ด้วยนะคะ
นั่นไง
ไม่เอาของขวัญ
นั่นไง
ขวัญข้าวไม่เอาของขวัญ
เอาแต่เวพี
เอาค่ะ
นี่เป็นทั้งอ่านักแสดงนักแข่งรถคุณป้า เป็นนักไป
นางแบบคุณครู
อ่ามันเป็นหลายอย่างไว้ล่าสุด
เป็นหลายอย่าง เป็นหลายอย่าง
เป็นอยากรู้ไหมฮะว่าโดเรมอนในตำนานเป็นยังไง เพลงโดเรมอนร้องยังไงให้ติดลบ
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามไปค่ะโดเรมอน
อังกะอังกะติกิวะอังกะอังกะติกิวทำไมอยู่นะฮัมมี่ฮัมเนอยู่ได้ยออ่ะอ่ะอ่ะงอเต็มไม่ได้อยู่เนี่ยโนแหละเมา
โอ้
เพราะว่ามึงร้องอย่างนี้แหละเนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับจากสังกัด36เทพบาแลนด์นะครับดีเจบลา 36 ฮะลองไปกดติดตามลองไปดูนะฮะจัดรายการทุกๆ
ค่ะ
กี่โมงครับ
หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มค่ะ
จัดทุกวัน
วันที่ว่างค่ะ
โอเคครับ
จัดทุกวันที่ว่างนะ
สา สามารถติดตามดีเจขวัญข้าวได้ที่
เออ
ที่เนี่ยแหละ
Garena Talk Talk อ่า
หน้าทองทอง
อ่า โอเค
นี่คือ นี่คือสาระไม่มีแล้ว สาระไม่มีแล้ว ฝากไว้ด้วยนะฮะยังไงก็เซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้ไม่ได้มีแค่คนเดียวเรายังมีอีกเพียบแล้วเจอกัน แล้วตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบูธเนี่ย talktalk เนี่ยแล้วก็เนี่ยเราอยู่กับดีเจหัวหน้าสังกัด 90 เนี่ยดีเจ BBM
พี่เบ ม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับวันงาน GSL 2016 พี่ BBM พี่ก๊อฟเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกน้องๆไหม
ก็อยากจะบอกน้องๆว่านะครับผม garena ของเราเนี่ยเป็นค่ายที่แบบยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งในประเทศไทยเลยดูจากคนที่มาร่วมงานเนี่ยหลายหมื่นคนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าจงเชื่อมั่นและการันตีนะครับคุณภาพของ garena แล้วก็ talktalk ของเราด้วยนะครับ
ทีนี้แฟนคลับ 90 แฟนคลับ 90 อยากจะบอกอะไรกับ 90 บ้างฮะ
แฟนคลับ 90 ผมต้องบอกกับแฟนคลับไม่ใช่แฟนคลับบอกว่า ก็รักทุกคนนะครับผมช่วง
เรียกเขาเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่อยากใครที่ชอบเล่นฟีฟ่านะฮะลองติดตามดูได้
อะ
ตีบวกเป็นไงบ้าง
แหกครับ
<laughs> ฝากกดติดตามไปด้วยครับดีเจบีบีเอ็มจากสังกัด 90 FC ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันนะ
เย้ แล้วตอนนี้ค่ะมาอยู่กับสังกัดพวกเราเองนะคะ 77 Heaven แล้วก็ 777 Dream
ครับผม
อ้าว ไม่ตื่นเต้นอะ ที่สัมภาษณ์สังกัดตัวเองไม่ตื่น้เต้น
เอ ย
ที่มึงสัมภาษณ์สังกัดคนอื่นมึงตื่นเต้นอะ
ไม่ คือ อันนี้ อันนี้สังกัดตัวเองไงเห็นบ่อยแล้วไง
เอามึงไม่ต้องตื่นเต้นด้วยดิต้องตื่นเต้นด้วยดิ
เห็นบ่อยแล้ว มันต้องไปตื่นเต้นตื่นตากับสาวๆที่อื่นบ้าง
กูเห็นไปสัมเดี๋ยวไปไปตื่นเต้นกันเนอะมีกะอย่างงี้
เนี่ยเนี่ย
มิลลินะ
อะไรก็ไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิใจเย็นดิ
อ๋อ เอ้ยใจเย็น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  ตอนนี้เราอยู่กับใครบ้างเอ่ยแนะนำตัวก่อน
เนี่ยฮะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวแล้วกัน
อ่าอ่า
เอ้าทางนู้นก่อนดิ
อะทางไหนก่อน
ทางนี้อะ
อ่า
ดีเจมินิมานะคะ จาก 777 Dream ค่ะ
เออ
อ่าดีเจโมนาลิซานะคะ จาก 77 Heaven ค่ะ
นี่อันนี้ อันนี้เรียกว่าเป็นสาวลูกพี่ใหญ่ของเจ็ดเจ็ดด้วย
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ่า เป็นพี่ใหญ่
อะไรใหญ่ไม่รู้ดูเอาเอง
ดีดีดีเจโมนาเต้นแบบ
อะไรใหญ่เจ๊
อ่าอ่า
เออ
อ่า อย่างเงี้ยดีเจอะไรครับ
เนปจูนค่ะ จาก 77 ค่ะ
อ่าน้องเล็กน้องเล็กน้องเล็กอันนี้อันนี้รุ่นมินิ
น้องเล็ก เรียกดีเจตุ่มเนี่ยเนปจูนไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอกเรียกไอ้ตุ่มไอ้ตุ่ม
อ่า
ต้มตรงไหนแล้วไม่อ้วน
ตุ่มและนี่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของสังกัด 77 นะฮะและ 777 Dream นะครับ เดี๋ยว
เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
อ่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะเพราะว่า
เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เราเราเลือกเฉพาะตัวจี๊ดๆมาก่อน เดี๋ยวตัวดีๆเนี่ยที่แม่งหนีไปเดินซื้อโค้ดตามงานต่างๆของ
อ่า
77 เนี่ยเดี๋ยวเราไปเรียกเรียกลูกลิงกลับมาอีกทีหนึ่งวันนี้เรารวบรวมได้แค่นี้เออเดี๋ยวส่งต่อให้กับบรรยากาศงานนะครับ
ถูก ถูก ถูกต้อง อ่า
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฮะบรรยากาศงานตลอดทั้งงานนะฮะ GSL ในวันแรกในปี 2016 ครั้งนี้ครับ
นี่เป็นเพียงแค่วันแรกเท่านั้น
นี่เป็นเพียงแค่บรรยากาศวันแรกเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ talktalk นะครับผมคิดว่าวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้น่าจะมีงานดีๆมากมายพร้อมกับคอนเสิร์ตโปเตโต้และก็แมสซี่เจด้วยที่นี่นะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วย
โอ้ยเป็นไงวันนี้ หมดแรง
เพลียดิ หมดแรง
เพลียร่างมาก บอกเลย
วันนี้เนี่ยฮะน้องๆเอ่อ user แล้วก็เกมเมอร์เนี่ย
ใช่
เต็มเต็มแต่จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศโดยรวมของงานว่ามี
นี่นี่คนนี่รวมๆนี่หมื่นไหม
หมื่นกว่าครับผม
หมื่นกว่านะ สุดยอดเลย
ดูดิเดิน แค่แค่บรรยากาศข้างนอกเนี่ยที่เราเห็นตอนเช้าเนี่ยก็เยอะมากอยู่แล้ว แต่ไม่ได้แค่ตอนเช้านะ ถ้าผมแบบว่าให้ดูทั้งหมดเนี่ย คงจะไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
ถูกต้อง
เพราะว่าทุกๆคนเข้าเข้าออกออกเข้าออกอยู่อย่างนี้
เพลียร่างมาก
ฮะ
แล้วแล้วก็สนุกมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้วันนี้น้อง ๆ หลาย ๆ คนน่ารักมากทั้ง user ทั้งเกมเมอร์
ทั้งตัวดีเจของ talktalk เองด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคเนี่ยอย่างนี้ก็ฝากบรรยากาศนะฮะของวันนี้ไว้ด้วยนะฮะและอย่าลืมนะฮะติดตามไว้ด้วยกับบรรยากาศวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ทุก
GSL
ทุกอย่างที่เป็น finale
2016 เออ
เจอกันพรุ่งนี้ครับกับงาน GSL 2016 ครับผม
บ๊ายบาย